มากินหมูกระทะนะครับแล้วใจไม่แข็งพออย่ามา เก้าอี้ผมไปไหนแล้วครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องใจแข็งพอ วันนี้มอสจะพามากินหมูกระทะกินหมูกระทะไปเนี่ยจะต้องกระโดดไป คือก็งงเหมือนกันว่ากินหมูกระทะไปกระโดดไปมัน มันเป็นยังไงก็เลยวันนี้เนี่ยพามาที่บ้านท่าน้ำนนท์อยู่นี่ ลุยครับผม อาชา กลับดีกว่าครับผมพามารีวิวแค่นี้ครับน้อง
ครับผม
จะกลับแล้วอ่ะ
ครับ
ผมเข้าไปไม่ได้ไง
เหมือนกันนะพี่ผมต้องยอมถอดรองเท้า
เฮ้ย มันต้องถอดด้วยเหรอนี่เข้าถูกทางปะเนี่ย
ถูกแล้วครับพี่
เดี๋ยวนี้ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกปะเนี่ยมันทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะ บ้านท่าน้ำนนท์
ไม่คิดว่าท่วมขนาด
น้องกินหมูกระทะเหรอไม่ใช่ เดี๋ยว นี่ถูกทางหรือเปล่า ไม่น้องเคยมาเปล่า
ไม่เคยครั้งแรกค่ะ
นี่คือครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
น้องมาครั้งแรกมอสก็มาครั้งแรกแต่ว่าน้องก็ถอดรองเท้าแล้วแต่มอสแล้วมอสต้องถอดรองเท้าปะเนี่ยต้องถอดเหรอ
ไม่ถอดพี่ก็เปียกครับพี่
ตายแล้วชีวิตทำไมชีวิตพี่เป็นอย่างนี้นี่ถอดรองเท้า ดูถอดรองเท้ากันหมดไม่เป็นไรถอดก็คือถอดถอดก็ถอดนะครับ โอ้ตายแล้วชีวิต ไม่เคยมาร้านอาหารแล้วต้องมาถอดรองเท้ากินกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาเลย มาเลย เดี๋ยวผมให้ดู ดูเสียงน้ำ ตายแล้วจะตกไปในครัวเนี่ย นี่อันนี้ใช่จริงๆด้วย นี่บ้านท่าน้ำนนท์เอาดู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 โอ้ตายแล้วชีวิตโอ้ มีสะพานไม้เดินเข้าไป ไม่น้องคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม สนุกใช่ไหม เอาฮาใช่ไหมเอาฮา
เหมือนผจญภัยค่ะ
เฮ้ย น้องบอกผจญภัย
ผจญภัย
โอเคผจญภัย
คุ้มแล้วค่ะมาเจอพี่มอส
โอ้โหดู เอา มาถ่ายกับพี่สิ
พี่มอสมาเลย
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
วันนี้มาบ้านท่าน้ำนนท์นะครับ ข้างหน้าเป็นร้านแล้วนะครับนี่ ผมยังงงว่าคือมีคนมาได้ไงไม่รู้ ผมเข้าไปทางนี้ดีกว่า นะครับ เข้ามา พอที่นี่ นี่ อันนี้ถึงร้านแล้วนะครับนี่ถึงร้านแล้วเห็นไหม โอ้โห นี่คือในร้าน ประมาณนี้เลย โอ้ตาย
พี่หนุ่มจะมาเหรอ
ถือว่ายังเต็มอยู่นะครับนี่เจอของร้านแล้ว
มาได้ไงครับพี่พี่มอสมาได้ไง
นี่คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
เชฟของเราครับผม
เฮ้ยอันนี้เตรียมเมี่ยงคำช่วงนี้มันฉุกละหุกหน่อยพี่มอสเพราะน้ำมันมาเราก็เลยต้องย้ายนู่นย้ายนี่ย้ายครัวย้ายของ
ไม่ใช่แล้วคือไม่ใช่น้ำมาน้ำไม่ปิดร้านนะ
ปิดแต่ลูกค้าไม่ให้ปิด เธอต้องเข้าใจ
โอ้นี่ไง
เธอต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าไม่ได้ปิด
นี่คือคนคนทำร้านอาหารต้องอย่างนี้
ปิดไปสามวันลูกค้าโทรมาด่า
ใช่สิแล้วมันริม
จะมาลุยน้ำมาปิดทำไม
ไม่น่าเชื่อสุดยอดมากนะครับ เหมือนคุณนั่งอยู่ในกลางแม่น้ำนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจริงๆมันจริงๆแล้ว
อ้าว เราคนนนท์เราคนนนท์นี่เราก็ต้องอุดหนุนคนนนท์ด้วยกัน
คนโดนถูกต้องดี
เดินดีๆนะอย่าตกไปในน้ำนะ
โอ้ยตายแล้ว อันนี้ลงไปเลยใช่ไหม
ลงไปเลยแล้วอย่าอย่าออกนอกเส้นกั้นนะ
ตาย ชีวิต ชีวิต นี่ผมมาให้ดูบรรยากาศนิดนึงครับผมทานกลางแม่น้ำเลยอ่ะแปลกมาก ความรู้สึกมันเหมือนกลางแม่น้ำเลยนะครับ นี่เห็นไหม เอาได้โต๊ะยัง
ได้แล้ว
เอาละได้โต๊ะแล้วมาสั่งหมูกระทะเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ยสนุกมาก
ตรงนี้ระวัง step นะครับทุกคนเดินระวัง
สนุกมากครับผม
step นะครับ
สนุกมากเราได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ริมแม่น้ำ สุดยอดมาก ตรงนี้ใช่ไหมบอย นี่เลย มันสุดยอดมากเลยอ่ะ มันคือแบบ มันไม่เคยมาแบบ
นี่แหละ
นั่งอย่างนี้เลยนะครับนี่เจ้าของร้านอะไรตรงนี้เฮ้ยมันเหมือนกินกลางน้ำกลางแม่น้ำอ่ะ
ใช่มันท่วมเหรอ
นี่คือเป็นที่ set up นะครับนี่คือน้ำมันมาจริงๆแล้วก็คือเหมือนคุณนั่งอยู่กลางแม่น้ำมันมันมองไม่เห็นเลยว่าไหนคือร้านไหนแม่น้ำแต่ว่านี่คือน้ำทั้งหมด
แต่วันนี้พี่มอสเป็นคนเดียวนะที่ใส่เกงขายาวมา
ที่ หรอ
ปกติเขาสั้นกันมาหมดเลยอ่ะ
โหเอ้ยเออใช่ แล้วบอกให้ว่าที่นี่ไม่ธรรมดานะครับผม
เป็นอาหารไทยเมืองนนท์พี่มอส
นี่ เป็นคนนนท์เหรอ
เป็นคนนนท์บ้าน
นี่คือบ้าน
บ้านบอยสี่หลังจากนี้นี่บ้านญาติซื้อต่อเข้ามา เป็นคนนนท์เรียนอนุบาลนนทบุรีค่ะ
โหบอย นี่เสี่ยบอย
เรียนอนุ
มีบ้านริมน้ำ
เรียนอนุบาลนนทบุรีค่ะคุณมอส
นี่เรียนพระจอมเกล้าพระนครเหนือเอาทอดถูก
อารู้ไง เออ
ถอดได้ไหมเนี่ย
ถอดได้ร้านอาหารไง
โอเค ดีมาก
พี่มอสตอนแรกนะตอนแรกจะจะอยู่เองเป็นที่จะเปิดร้านอาหาร
บอย
อันนี้ที่บ้านทำเอง
แกงไก่ นี่คุณแม่ฝีมือคุณแม่
ใช่แล้วนี่มาห่อรู้จักไหมเคยไหม
ว่ามัน เฮ้ยรู้จักไหมฮ่อ
คนนนท์รู้จักมาห่อ
รู้จักเราใส่ไทยอยู่แล้วแล้วเนี่ย
สาคูปักหม้อ
สาคูปักหม้อนะครับนี่ขนมจีนแล้วก็หมูกระทะ
กินอันนี้ก่อนแล้วหมูกระทะจะมาลงเป็นเซต
สั่งได้ โอเคจบ
เราขายเป็นเซตแล้วขากลับจบข้าวเหนียวมะม่วงนะ
จบ ฝั่งไหนโรงเรียนนะโรงเรียนเขมา
เดี๋ยวมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ไป
ท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์
ปากเกร็ด ท่าน้ำนนท์
ท่าน้ำนนท์
บรรยากาศมัน
ยัง
อือหือ ขอมาเอง
ไม่อันนี้เขาอันนี้คนก็ไม่ค่อยรู้ว่าพี่มอสเขาก็เป็นคนชอบอาหารเนี่ย
ล้ำ ตอนแรกนึกว่าหมูกระทะแบบ แบบบ้านๆเลยนึกว่าเป็นอย่างนั้น
ก็ไม่บ้านหรอก
ไม่บ้าน
เชื่อไหมพี่มอสมีคนพูดแบบนี้เกือบทุกวันนี่คือหมูกระทะแรกในชีวิต
ใช่ อือหือสุดยอดของความเป็นหมูกระทะอร่อยจริงๆซึ่งเมื่อกี้นี้ไลฟ์สดไปแล้วก็กินไปด้วยหลบน้ำคลื่นไปด้วย นี่คือบรรยากาศของร้านบ้านท่าน้ำนนท์ ว่า มาแล้วมันได้ประสบการณ์ถ้าใครอยากมาซ้ำโต๊ะพี่มอสมาที่นี่เลยโต๊ะนี้ตอนนี้ผมมานั่งข้างบนโต๊ะนี้แล้วนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าเก้าอี้นี้นั่งไม่ได้แล้ว ผมนั่งบนนี้เลย ลอยกันแล้วครับลอยกันครับเก้าอี้ลอย มันขยับขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับผมบอกได้เลย ตอนนี้ ของผมเหลืออีกนิดเดียวนะครับข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูในบ้านก่อนเป็นไงนะครับ พอน้ำขึ้นเนี่ยปุ๊บก็ทุกคนก็ เคาน์เตอร์เช็คอินเคาน์เตอร์คิดตังก็อยู่ นู้นเลย เดี๋ยวพาเข้าไป เข่าแล้วครับเข่าแล้ว เดินเข้ามาในบ้านต้องคำนิดนึง ต้องคำนิดนึงนะครับ มี step มี step แม่ตรงนี้มี step ไหมแม่ มีใช่ไหมครับ อ๋อมี step นิดนึงนะโอเค นี่เราเข้ามาในบ้านแล้ว ครับโอ้โห ดู ผมอยากอยู่บ้านนี้จังเลยครับแม่ครับผมชอบ โอ้โห ชอบมากเลยอิจฉาคนที่อยู่ตรงนี้จริงๆนะฮะ มันได้สัมผัสธรรมชาติ
อีสานคนน้ำท่วมเหรอ
ไม่ ติดริมแม่น้ำตื่นเช้ามาแบบมันเย็นอะสบายเลย นี่ครับเคาน์เตอร์ ที่เงินเราประมาณนี้แหละนี่
หมดไปสี่ชั้นแล้ว
โอ้โห แม่บอกลิ้นชักหายไปหนึ่ง ลิ้นชักสุดท้าย อันนี้คือมีการโทรมาจองนะครับนี่
อ่าตอนนี้คือว่างถึงพฤศจิกายนนะครับ
ว่างพฤศจิกายน
ใช่ครับ
ตุลาเต็มนะครับ
ครับ
ต้องรีบโทรมาจองนะครับ
ริมน้ำนะครับ
แต่มานะครับผมบอกเลยเลยว่าต้องริมน้ำจริงๆข้างบนก็สวยนะครับ แต่ว่าเขาไม่เปิด ข้างบนเปิดบ้างไม่เปิด
เปิดครับพี่ปกติเปิด
อ๋อปกติเปิดข้างบนนะครับโอ้โหข้างบนนี้ก็ชิล ข้างนี้ชิลมากดูดิ ชิลมากอ่ะ เป็นไงฮะบ้านริมน้ำ สุดยอดมากๆ เอาละฮะตอนนี้เรากำลังจะออกไปนะครับ นี่ฮะเป็นทางเดินเมื่อกี้นี้เราเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ท่วมเลยนี่ปิ่มแล้ว นี่ โอ้โหตาย นี่ครับผม ตอนนี้ก็คือ ขาเข้ามาเนี่ยโอเคไง แต่ขาออกเนี่ยคือกินอิ่มแล้ว เริ่มเดินไม่ค่อยได้ ขามาเนี่ยคือสะพานยังไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้
ระวังระวังอ่ะเดิน
อันนี้คือ
ค่ะ
เอาละฮะขึ้นสะพานมาแล้ว
เอาละเดิน จ้า
มาครับ
โอเคเดินดีๆนะ
ตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
อ่าต้องอย่างเดียว
โอ้โห อันนี้คือสะพานนะแต่ไม่รู้มีตออยู่บนเนี่ย เราค่อยๆค่อยเดิน โอ้โหน่ากลัวมาก มาแล้วฮะนี่คือครับผมทางออก โอ้โหสุดยอด
ไปถึง
นี่คือทางออก
ถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
ทางออกครับผม ค่อยๆเดินมา เอาละฮะกำลังจะออกแล้ว ความสุขกำลังจะหมดไปนะครับโผล่มาแล้ว เรียบร้อย มาท่าน้ำนนท์เอาละฮะความสุขหมดไปแล้วครับ ก็ปิดคลิปกันเท่านี้บ๊ายบายครับ